ทำไมไม่ให้ครูตีอ่ะหนูน้อยมันวายให้เปื่อนยิงกับ ผมแรงบาไป ก็ไม่ครูตีไม่ก็วายเปื่อนยิงลูกคนจำอยู่ก็ตื้อลูกก็ ลูกผมมาผมเล่าไม้เรียวไปให้เป็นล้อมๆให้ครูเล่าไปให้เป็นรถรุ่นให้ครูตีให้ตายตัวไปตายว่างมั้งลูกผมทำไมอ่ะมากแรงนี่ ไม่เบี้ยเลี้ยงเลี้ยงไว้จึงตัวไปตายมั้ง อำยังเปของเขา
กับชอบได้เห็นว่าเราไม่รู้เรื่องกับ กันอยู่ที่แกงพบที่ตั้งแล้วว่าคำสวดมนต์คำในนักแต่เพื่อน เอากันเป้พี่คำในนักว่าเพื่อนนะโบ รูปหรือว่านะโบนักว่าเพื่อนอ๋อเขาห้าม รูปหรือว่าเขาห้ามอ๋อรู้ที่ไม่รู้จริง ไม่แต่รูปหรือว่าเขาห้ามนะโบมาผมไปอย่างชอบกับมันก่อน ไปถึงปลาก้อนที่ทวดแกมาญาติโยมมาตั้งนะโบตรงนี้พร้อมๆกัน แล้วก็ห้ามไปว่า อ๋อยังอยู่ได้นานเลยกูกันนะ ป่าฟ้า กันยังเบลออยู่ปนี้ ก็ห้ามมาอยู่ที่ไม่รู้ แล้วคำพระคำในกวางได้เบือน ก็ไม่รู้ที่เลย ที่เลยก็ได้เดียวไว้ไม่ถึงเลย ที่เลความลับที่เลนะตุกติงยันเตียน นั่นตุกติง มึงอะไรเนื้อฉันมาได้ก็ กันอยู่ที่แกงกระบงข้อกะตาเดียวกะตาเลยกะตาก็อยู่ที่ที่ต้นไม่ใจแล้ว กะตาก็ก็หลายๆนะนี่ กะตาเลยป้องกันปืนมีโปร กะตาป้องกันปืน อาวาตาม ป้องปืนปืน พุทธังกันปืนพุทธังกัน ตัมมังกันปืนตัมมังกันปืน จังขังกันปืนจัง อย่าลึงดิ ลึงเพื่อจังขังกันปืนจังขังกันปืนถ้ามันยิงกูยืนถ้ามันยิงกูยืน ลูกปืนไม่ถูลูกปืนไม่ถู ถ้ามันยิงกู อยู่ถ้ามันยิงกูอยู่ก็ไม่ถูที่ลูกปืนก็ไม่ถูที่ลูกปืน ไม่ถูนี่เลยไม่ถูนี่ไม่ระเบิดไม่ถูปืนยิงไม่ถูคือยิงไม่ก้าวยิงไม่ระเบิด ว่าตามมาที่ พุทธังธัมมังสังฆัง ไอ้พวกนี้กันปืนก็อยากที่กัน ก้องเคยกันเคยกันกันไม่ใช่ มากัน ไอ้พวกนี้คือกับปลาที่จะถนัดใจ มา เข้าไปในป่าไปถามแม่นกินว่ามันอยู่ กูยกปลาไปดีกว่าแล้วอยากก็อยากก็อยากก็เอาไว้ดังเร็ว ก็ไม่ดีกว่า เดี๋ยวเอาปลานี้ก่อน ว่าตามพุทธังกันปืนธัมมังกันปืน สังฆังกันปืนถ้ามันยิงกูยืนลูกปืนไม่ถูกถ้ามันยิงกูไม่อยู่กลายไปถูที่กูยืน ผมไทย ลูกเปี้ย